วันนี้นะครับก็แปลงฝาให้น้องๆดูฝาหนึ่งก็คือผมเชื่อมนะลงทุนเชื่อมเลยเนี่ยครับเชื่อมหน้าแปลนตรงนี้ปกติมันจะเป็นเนื้อว่างๆนะครับจะแปลงใส่ร้อยสิบไอนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ทำให้ดูไปฝาหนึ่งเลยตัวนี้เป็นลูกห้าเก้าเซ็ตไว้เรียบร้อยนะครับเปิด port แยงฝาอะไรก็ ขายนะฝานี้นะครับนี่ก็คือสามารถใส่ร้อยสิบได้เลยนะครับเนี่ยใส่ร้อยสิบได้เลยนะแปลงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็จะยัดลงแข้งนี่แข้งร้อยสิบ อ่านะครับก็จะเข้าเลยก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะแปลงฝาลงทุนแปลงฝานะครับแต่ว่าก็มีค่าเชื่อมค่าอะไรก็จะใส่ได้เลยแต่ทีนี้ที่จะมาบอกข้อควรระวังนะครับเนื่องจากร้อยสิบไอเนี่ยแข้งในตรงยึดข้างเสื้อเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มันทะลุนะ มันทะลุเห็นไหม เนี่ยก็ แนะนำว่าอาจจะใส่ตัวหนอนเนี่ยเดี๋ยวจะแถมไปให้ใส่ตัวหนอนด้านหลังนะครับเนี่ยใส่ตัวหนอนเข้าไปเลยนะครับในด้านหลังเนี่ยนะ เข้าไปอุดหรือจะเอามาหาอุดหรือจะเอากาวทาก็ได้เพราะว่าป้องกันน้ำมันมันขึ้นไปตามเสานะครับแต่จริงๆมันขันลงมามันก็บล็อกไว้แล้วแหละแต่ว่าก็เผื่อมันซึมขึ้นไปถ้ามันซึมนะกรณีถ้ามันซึมก็เอากาวมาอุดไว้อีกเฉยๆก็ฝากไว้แค่นี้แต่บอกว่าใส่ได้เลยแล้วก็แรงเนี่ยก็จะแปลงแบบนี้ไปให้แต่ว่า ต้องรอนะถ้ามาทำนี้รอแล้วก็เสี่ยงแนะนำว่าเดี๋ยวรอเสื้อแปลงแปลงแข้งดีกว่า ตัวซ้ายเราทำอย่าเบิ้งนี่